ตัวมันไม่ใหญ่นะแม่นะ
หวาน
จำได้
ลูกตะหวานงามใหญ่เว้ย
อืม
อองเรียนแล้วนี่นี่ อองนี่
เรียนอยู่
เรียนอยู่มไหน
มห้า
นี่ เมื่อไร จะ
One two three four five
เมื่อไรจะมีแฟนนะคะ
Nice. How many how many of that size crab they need for the for the dinner?
โอ้ babe, we we can we get maybe hundred เลยนะ We can't to take some small.
A hundred. Oh my God.
Everybody they take for eating. หารูปูหารูปูรูปูแบบไหน
อ่ะยังยัง นี่ลงแล้วพูดเดี๋ยวใช้สว่าง
งามไหมพ่อ งามเนาะ ไม่ให้ให้ไม่ให้มีผัวหรอกนะ
What was that underwater all there before?
อ่า before they have like uh, some the water come with the mountain, not not the mountain hell โอ้ไม่ใช่
Yeah.
อยู่ประเทศอะไร
เออ
ออสเตรเลีย
จ้ะ
หน้าตาโอเคแม่น่ะฝรั่ง
แกบอกว่าทำไมน้ำมันลด อืม
อ่าเขาเขาเรียนภาษาไทยอยู่เลยเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้อยู่ประเทศไหนนี่ตอนนี้อยู่
ตอนนี้อยู่มาเมษาออสเตรเลียเหรอคะแม่
อ๋อ
แม่ก๋วยเตี๋ยวแม่ได้แล้ว
เออ เดี๋ยวแม่ไป
โอเค
เออ อ่า I think the water maybe
อย่าลืมนะลูกอย่าลืมมะพร้าวฝรั่ง จ้า เออ
เรียนจบรู้แหละแม่ถึงจะให้ ตอนนี้ยังไม่อยากให้มีผัว อนาคตยังไม่มี ให้มีอนาคตก่อน